บ่ โอ้ ได้การเลย โอ้โห ได้การ ได้การ ได้การมากครับ โอ้ ควันกรุบเลย สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮามาหากิน มาหาซื้อปลาไปก้อย เอา บ่
เอาไปก้อยยังไงก็เอามากินอยู่นี่ก็ได้นี่
ปลาห่อเมี่ยง สวัสดีครับ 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 พ่อสวัสดีครับ
ครับ
นี่พี่น้อง ของจริง ของแท้เลย
กำลังก้อย
ซอยกระดาว
ลงไป ลงไปหั่นล่ะ
ซอย ซอย
กำลังก้อย
กำลังก้อยครับ นี่ไหม กินกับนี่ไหม นี่ไหม
เข้ามา มะม่วง
รอมันกันนะ เอา
มะม่วงห่อหน่อยนึง
ใส่เลย โอ้ คัก
บีบบ่
บีบแล้วบีบเลย บีบก้อยเลยแหละ
นี่พี่น้อง
เอาก้อยเลยก็เอาใส่
บ่ได้ปั้นนี่
เออ
ปั้นบ่ได้
<laughs> มากินข้าวตัว
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
ข้าวปลา ข้าวปลา
ข้าวปลานำกันครับ
พี่น้องป้องเอา
ทุบอันนี้ใส่
เอาเลย จัดการเลย เฮ็ดเลย
ใส่หม้อ
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
เอาใส่อันนี้ไหม ใส่ก้อย
ไม่
ปลาน้ำเนาะ ใส่ก้อย
มีมดแดง
หายากมดแดง
คลิปเรียวๆเลยเด้นี่ บ่ตัดต่อเลยเด้นี่ กินข้าวปลาพี่น้อง มื้อนี้ก้อยปลา นี่
ก้อยปลาใส่ซ้ำ
ก้อยปลา <laughs> อันนี้ต้มแม่นบ่
น้ำต้ม ไอ้ก้อย ก้อยปลาใส่ชามนะครับ
กินข้าวปลาครับ ครับ อันนี้
ไปจังซี่บ่แม่นผักหอมก้า
นี่ต้มบ่พ่อลุง
ปลา
ต้ม ต้มเลย
ปลา
ครับ
ใบจะนี่มันบ่แม่นผักหอมก้านี่
คนละอย่าง
ผักอีตู่ลาว
ผักอีตู่ลาว ใส่กันนะ ผักเขียว แม่นผักเขียววะ
เบิดคู่มันแล้ว ใบจังซั่น
ผักอีตู่ลาว
ผักเขียว ใส่หน่อยใส่หลายก็แซ่บ
เอาบักม่วงมาใส่ อ้วนๆนั่น หัวมันไม่เข้าไปสองมือ
เขามีอยู่
ม่วงหน้า
เออ อยู่ กินข้าวปลาก้อยปลา เอาบัดนี้ เบิ่งเพิ่นส่งครับ เออ เอาบัด
ข้าวคั่ว
นี่มันยังของแท้แฮะ
ข้าวคั่ว เอา พอหอม พอหอม
นี่ไหม
เกี่ยวไว้ใส่
นี่ไหม ตุ้ยจักบาทเนี่ยพ่อ
นั่นเด็กม่วง
นั่นแหล้ว
พอสามเทื่อแล้ว
จุปลา
เอาไอ้ปุ้มปุ้ยเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ย ว่าผมว่าเอาแม่พ่อลุง บ่เอาแล้ว บวชแล้ว ก็จะไปอยู่วัดน้ำพระแล้ว
บวชเรานี่บ่เป็นหยัง
บวช
บ่สีตัวมื้อนี่
มื้อนี้ตึกแหติ
วันนี้ตึกแหไม่สีข้าว
มันเนาะ ก้อยปลาพี่น้อง
ก้อยปลา ก้อยปลา ก้อยปลาใส่ซามนะครับ
ได้อันนี้ใส่บ่ล่ะ สักหน่อยบ่ล่ะ
ทุบมา ทุบมา ซอยมา
บ้านพี่น้อง แซ่บ เอาบักย่านให้เพิ่น ไอ้เฟียมไปเอาเด้อ เออ นี่พี่น้องก้อยปลาวิธี นี่ครับหม่องตึก
มันถึงดัง มันถึง
นี่หม่องตึก
ตึกแห
แห ตึกแหก็ยังว่า
นี่เนาะ
เดี๋ยวกันเถอะ เขาสิคลิปเขาสิแล้วแล้ว
ใส่เบิดโลด หอมนั่น เออ
เออ
เห็นไหม มันจังสิแซ่บ
มันก็ขัว มันก็หอมตัว
เฟียมคุยนี่พอนะ
มันหลาย มันหลาย มันหลาย
คุยแก้วพอสิคุย พอบ่ถนัด มันจะไปขูดเกล็ดออกแม่
เอาบักม่วงตัวหนีบใส่
ม่วงหนีบตุ้ย ครับ ตุ้ยนี่พอ
แซ่บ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 
พอสิใส่มัน
ผมอำลำแล้ว กัดได้
เออ มุมๆ จี เดี๋ยวดู
อันนี้พ่อเราบอกม่วงนี่
แล้วใส่หม้อก็ได้นี่
พ่อใส่
ว่าใส่แต่หม้อพ่อแล้ว
มาพี่น้องกินก้อยปลานำกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปก้อยปลาบ้านๆ พี่น้อง ตึกคาหนองเลย
ใส่นี่ให้กูกิน
ส่ง
อย่าเอา
คนให้ซิมเนี่ย
บ่ได้เด้ อย่าไปเอาน้ำร้อนใส่หม้อ ใส่อ่างพลาสติก
บ่ได้เด้อนั่นไง เบี้ยวได้เด้อนั่น
เดี๋ยวอัน
พี่ เดี๋ยวมา พี่เจ้าพี่
มาเอาอันพี่
มาเปลี่ยนเอาอันนี้ เปลี่ยนเอาอันนี้
แซ่บ
นี่ว่าใส่เจ็ดใส่ได้เบิดที่จะดอก
ไม่กับเบี้ยวละงาน
เบี้ยวเลย
เปลี่ยนไหม
ที่เบี้ยวพ่อลุง
เออ ไอ้รถอันนั้นมันเบี้ยวอยู่แล้ว
เอาอันเปลี่ยนเอาอัน
อันนี้ใส่เลยบ่เป็นหยัง บ่ต้องล้าง บ่ต้องล้าง
เอา
เดี๋ยวนี้ เต็มที่เลย
เออ เทใส่ จับเทเลย
ธรรมดามีแต่เฮาทำนี่บ่บุกมันเข้า
ต้มไหม จัดจานไหม
ชิมบ่พ่อปลา เดี๋ยวหา
เดี๋ยวบ่ยาก บ่ยาก อื้อหือ พี่น้อง มื้อนี้เอาอาหาร
สมบ่
แซ่บบ่
บ่
มันคือจังซี่เด้อ
เออ นี่สิเลียนแบบเพิ่นนี่ล่ะนี่ ใส่บักขามบ่เอา เออ ใส่อัน
ใส่นั่นบ่ ม่วงกับบักนาว
บักนาวมันบ่
มดแดงบ่ได้ใส่ เพราะว่ามดแดงหายาก มันมีแต่มดเอกกับมดดำ
เออ
มดเอกกับมดดำ
บ่ปั้น
ฮะ
บ่บีบ
มันเฮ็ดจังไดมันเบิดเหรอ
ตุบเปะ ตุบเปะเลยเห็นบ่
มันเบิดแล้ว บักพริกก็เบิดแล้ว
ฟักกับฟัก
เดี๋ยวจังจำ
ฟักมันลองปก
ไปแดกบองเอา
ตัดเครื่องลึกสี่สามตอนก็ได้
นี่แหละ
แต่ว่าจะเอามาปั้น
เสีย มันเสียบ่
บ่ปั้น บ่ปั้น
เดี๋ยวขอชิมก่อน
น้ำนัวเสียเลย
ปิดคลิปกัน
เอาไหม หยิบเลย หยิบเลย หยิบเลย
ชิมเลยพี่น้องเด้อ
ซิม ซิม ซิม
ครับ ครับ คลิปนี้นำเสนอ
คลิปนี้นำ
ก้อยปลา
ก้อยปลาใส่ซาม
ก้อยปลาใส่ซาม ฝากไว้กับพี่กับน้องครับ ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel มีคลิปอื่นสิให้พี่น้องติดตาม ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel คลิปนี้จังมาพ้อกันใหม่ ความสุขสมหวังจะมีแก่พี่แก่น้อง นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชค โรคไข้อย่ามาพาน ฝากไว้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ
ขออีกจักร้อยนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ้าเนี่ย
เลยครับ